ท่านผู้ชมครับคราวนี้มาชมมวยคู่ที่2กันต่อฝ่ายแดงไหว้ครูอยู่กลางเวทีพิสูจน์เล็กป.ปรีชา101 ปอนด์น้ำเงินนั้นเดินไหว้ครูอยู่กลางเวทีครับโรเบิร์ต ส.กิติชัย103 ปอนด์ครับ แอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะเมื่อมวลสำเร็จการแผลแตกนักชกที่เกิดบาดแผลเข็มละ500เราในการนำแม่ไม้มวยไทยมาใช้เตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยนอกได้แอนตาซินมอบเงินสด 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางนอกได้แอนตาซินจ่าย 30,000 เบนด้า500ยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองไม่เดียวครั้งเดียวมอบเงินสดนักชกคู่เอกคนละ 2,000 วิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยคืนนี้พบสุรชาติสมบัติเจริญวันที่3ธานินอินทรเทพ8จอยเสรลักษณ์ของโชค9สรินทานิยากรนภาลัยซีฟู้ดถนนเพชรเกษม63บริการ 11 นาฬิกาเป็นต้นไปอาหารทะเลสดๆบรรยากาศร่มรื่นในที่6ไร่จอดรถได้กว่า200คันครับรับจัดงานมงคลสมรสวันเกิดเลี้ยงสังสรรค์ทุกคืนมีตลกคืนละ2คณะ บนเวทีผู้ขึ้นมอบมาลัยคือคุณชัยยูชนะเทพผู้จัดการเบลล่าคาเฟ่สถานวิจัยปากซอยศูนย์วิจัยครับ ถ้านภาลัยฟู้ดนั้นก็มีนักร้อง100ชีวิตเศษๆวันนี้ยุ้ยญาติเยอะครับ16แหม่มวิชุดาพิมพ์ดำเจ้าของเพลงสะโพกสลาตันจากละครสาวน้อยคาเฟ่ คุณเฮียเบิ้มดูแลนะครับทั้งสองนาขามีโชว์ไม่มีชาร์จ นักมวยคนไหนก็ตามครับที่ขึ้นชกหลังชกชกได้อึดอึดที่สุดประจำวันเสาร์ไม่ว่าแพ้ชนะน้ำมันเครื่องคาต้นเทอร์โบพลัสพันอึด เพื่อรถกระบะมอบรางวัลทันที 5,000 และ พลาสติกอัดลมรูปแบบทราย1ใบ วีไวเตอร์เทนเมนต์สุขาภิบาล3ครบสูตรที่สุดต้องการอะไรยังไงแบบไหนเรามีท่านพร้อมสับ ท่านชายคืนนี้พบกันที่วีไวเตอร์เทนเมนต์บริการโดยคุณทศพลราชมังสาและปื๊ดเมรีครับประวัติคู่มวยทั้งพิสูจน์เล็กและโรเบิร์ตคุณพัชรีเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ สำหรับพิสูจน์เล็กป.ปรีชาวันนี้อยู่ที่มุมแดงนะคะ ชื่อจริงของพิสูจน์เล็กก็คืออัมพรบุญมากค่ะ น้ำหนักที่ชั่งมาเมื่อเช้า 101 ปอนด์ครึ่งลดไปครึ่งปอนด์ค่ะ เกิดที่จังหวัดนครราชสีมา ชกมวยมาทั้งหมด 55 ครั้งชนะ 42 ครั้งแพ้ 13 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนโรเบิร์ต ส.กิติชัยที่เวทีมวยลุมพินี ปัจจุบันอายุ 18 ปี ผู้จัดการก็คือคุณพิสูจน์คูณสวัสดิ์ผู้ฝึกสอนคือโพดำชูวัฒนะ ส่วนมุมน้ำเงินนะคะ โรเบิร์ต ส.กิติชัย หรือชื่อจริงวีรศักดิ์มุ่งถือทรัพย์ เมื่อเช้ามาชั่งน้ำหนัก 102 ปอนด์ครึ่งค่ะ เกิดที่จังหวัดสงขลา ชกมวยมาทั้งหมด 58 ครั้ง ชนะ 48 ครั้ง แพ้ 10 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกแพ้คะแนนพิสูจน์เล็กป.ปรีชา ที่เวทีมวยสยาม ปัจจุบันอายุ 17 ปี ผู้จัดการก็คือสิริชัยนวลศรี ผู้ฝึกสอนก็คือคุณแดงส.กิติชัย นัดนี้ก็ถือว่าเป็นนัดล้างตาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณอดุลเดชค่ะ
ต้องติดตามชมนะครับบางครั้งถึงแม้ว่าเคยแพ้ไปแล้วแต่ว่าไม่จะแพ้ตลอดไปนะครับแพ้แล้วอาจชนะได้หรือว่าชนะแล้วก็อาจจะแพ้ได้
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องของหมัดบัดมวยครับ ก็อย่างที่คุณพัชรีบอกแล้วครับว่าคู่นี้เราพบกันมาครั้งหนึ่งที่ลุมพินีครับครั้งนั้นพิสูจน์เล็กเป็นฝ่ายชนะคะแนนเขาบอกว่าครั้งนี้นะครับคุณลกแลไปดูหลังเวทีเขาบอกว่าพี่ คนเคยชนะมันต้องชนะ <laughs> เขาว่าอย่างนั้นนะผมไม่ได้ว่านะครับ ส่วนนั้นโรเบิร์ตก็บอกว่าไม่จริงครับพี่ เคยแพ้แล้ววันนี้ผมฟิตมาเต็มที่ผมชนะได้เดี๋ยวดูผมนะครับแม่ว่าอย่างนั้นเลย ก็ขอเชิญแฟนหมัดมวยครับโดยเฉพาะผู้ที่เชียร์ทางด้านพิสุทธิ์เล็กครับแฟนจากโคราช น้ำเงินนั้นอยู่สงขลาครับตอนนี้น้ำท่วมนะครับก็คงจะน้ำลดแล้วนะครับขอให้พี่น้องชาวสงขลาหาดใหญ่ระมัดระวังสุขภาพด้วยครับด้วยความปรารถนาดีจาก ผู้จัดครับ คืนนี้พบกับ สุรชาติสมบัติเจริญที่พระคาเฟ่นะครับ กรรมการบนเวทีสนธยาไพรอนันต์ แขนหันหลังแล้วครับขอบ แดง กรรมการบอกเข้าใกล้กันหน่อย มวยเล็กๆครับ101 ปอนด์วันนี้ต่อน้ำหนักให้ฝ่ายน้ำเงิน2 ปอนด์ อายุอานามนั้นก็ยังอยู่ใน วัยที่ต้องเจริญเติบโตกันต่อไปนะครับ โดยทางฝ่ายแดง อายุเพียง18 ปีน้ำเงิน17 สองคนก็35 ปีครับ18 ปีนี่ถ้าครบบริบูรณ์นะ เลือกตั้งได้แล้วนะครับทางด้านของ พิสูจน์เล็กซึ่งมีชื่อจริงว่าอัมพรบุญมาก ก็คงต้องไปใช้สิทธิ์กันละ ส่วนทางโรเบิร์ต ส.กิติชัยหรือว่าวีรศักดิ์นั้นยังใช้ไม่ได้ครับอายุ17 ปีเท่านั้นเองครับ ศึกเจ้ามวยไทยก็หมดยกที่1ครับ แก้มือครับระหว่างฝ่ายแดงพิสูจน์เล็กป.ปรีชากับโรเบิร์ต ส.กิติชัยนี่เป็นภาพช้าของยกที่1ครับ กรุงธนคาเฟ่ถนนชดาท่าพระใกล้สี่แยกหมายสวรรค์วันที่7พบการบันทึกเทปวิดีโอจากตลกดังของเมืองไทยโน้ตเชิญยิ้มจตุรงค์จกมกจกนะฮะ แล้วซุปเปอร์ดอนชั้น2ลีลาศเพื่อสุขภาพออกกำลังกายสนุกสนานกับการบรรเลงของวงดนตรีซุปเปอร์แจ๊สครับ ส่วน งานเฉลิมพระเกียรติฤดูหนาวลำที่เกาะคาครับวันนี้ถึง5 ธันวาคมยกที่2ครับ ศึกนี้เป็นศึกแก้มือ ทางขวามือเนี่ยเคยแพ้มาครับ แต่วันนี้คุณนกแลไปดูแล้วบอกว่าผมฟิตมา ยิ่งกว่าคราวที่แล้วอีกแล้ววันนี้ได้น้ำหนักเป็นเปรียบ2 ปอนด์ แต่ว่ามวยเล็กๆอย่างนี้ น้ำหนัก2 ปอนด์นั้นไม่มีผลนะครับ103 กับ101เข้าไปพิสูจน์เล็กถีบยัน มาทางด้านโรเบิร์ตมันฟิตเหลือเกินครับพยายามจะเข้าไป มวยเล็กๆอย่างนี้ต่อยกันสนุกครับเรียกว่าคล่องแคล่วว่องไวถึงแม้ว่าน้ำหนักอาวุธนั้นจะไม่รุนแรงนะครับ แต่โอ้เจอบ่อยๆเข้ายุ่งครับเรียกว่าเก็บสะสม แบบออมทรัพย์ครับแต่นี่ไม่ใช่ออมทรัพย์ เป็นอันออมอาวุธนะ รับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เต็มเอง โรเบิร์ตพยายามครับ จะจี้เข้าไปนักชกจากสงขลาโดนเข่าเข้าไปหน้าท้อง แต่ไม่ถึง ก็หมัดขวาก็ไปดีเตะซ้ายหมัดหนึ่งเท้าหนึ่ง ก้มหน้าก้มตาเดินลุดลุดลุดเข้าไป ปกตินั้นทางด้านโรเบิร์ตนั้นเป็นมวยฝีมือครับแต่วันนี้เดิน สมแดงนั้นบอกว่าพิสูจน์เล็กเป็นมวยเดินแต่วันนี้ตั้งรับครับ เราบอกว่าไม่ต้องเดินนะพี่ผมเคยต่อยเข้ามาแล้วที่ลุมพินีสบายครับ วันนี้สบายหรือบากก็ชมกันต่อ โรเบิร์ตพยายามเบียดเข้าไป ออกอาวุธก่อนได้เปรียบเขาว่าอย่างนั้น ทั้งหมัดทั้งเท้า พิสูจน์เล็กนั้นใจเย็นครับ เรียกว่าตั้งรับอย่างรัดกุม มองทิศทางของโรเบิร์ตเข้ามายังไงดักไว้ในเท้าขวา ขยับจะ <laughs> โดนลำตัวก็บอกเอาอีกเชิญ รอเล่นหรือเปล่า โรเบิร์ตนั้นไม่ยิ้มนะครับ เอาจริงเอาจังจะเข้ามาเจอหมัดขาดักเข้าไป ต้องกระเด็นออกไป ไม่เป็นไรครับตั้งหลักได้เดินเข้ามาใหม่ พยายามเข้าไปกดลงไหมไม่ลงก็ตีครับถูกเวียง ประกบขยมหนาดูไม่ได้ โอ้แต่ได้พี่สุเรพยายามเบี่ยงตัว หมดยกที่สอง ไปสองยกของศึกแก้เบื่อครับเป็นภาพช้าของยกที่สองนะครับทางน้ำเงินนั้นโรเบิร์ตต้องการมือให้ได้วันนี้เขาว่าอย่างนั้น ขอเชิญนักกอล์ฟร่วมการในการกอล์ฟสมัครเล่นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยบิ๊กแมตช์บิ๊กเบนซ์ TTT 2000 ครับเพื่อไปชิงชนะเลิศบิ๊กแชมป์ที่สนามสปริงซิตี้ประเทศจีนโชคดีมีสิทธิ์เป็นเจ้าของเบนซ์ E 240สมัครวันนี้ครับสนามกอล์ฟเนชั่นแนลพาร์ครามอินทรากอล์ฟคลับ 9141930 สามารถเข้าแข่งขันจนถึงวันที่ 30 มกราคมปีหน้าครับ แล้วก็เชิญนะครับเที่ยวงานเฉลิมพระเกียรติงานฤดูหนาวลำเพอเกาะคาจังหวัดลำปางคืนนี้ถึง 5 ธันวาคมชมกองทัพมหรสพทั่วฟ้าเมืองไทยชุมนุมมวยดังเมืองเหนือปรากฏธิดาก่อคาครับ ติดตามชมยกที่ 3 ครับครึ่งทาง เดินไม่หยุดครับทางด้านของโรเบิร์ต ชื่อเหมือนฝรั่งครับแต่เป็นคนไทยอยู่สงขลานี่เองคนใต้ครับ ดู ท่าทางซะก่อน ไม่ต้องบอกว่าฟิตมาเต็มหรือเปล่านะ101เตะเข้าไปถูกถีบยันไว้ เดินครับเล็กพริกขี้หนู103 ปอนด์วันนี้ ดูซิว่าจะมาเอาชนะหรือจะแบกความทุกข์กลับไปอีก หลังจากที่ต้องหวานอมขมกลืนมาพอสมควรครับ ต้องการจะแก้มือให้ได้ มาพยายามจริงครับโรเบิร์ตพยายามจะเข้าให้ถึง แต่ทางด้านของ พิสูจน์เล็กก็ไม่ยอมง่ายๆครับหาจังหวะปกติพิสูจน์เล็กเป็นมวยเดินนะครับ วันนี้ตั้งรับเอาดื้อๆกันเอง เตะซ้ายสกัดไว้ ยกนี้เป็นครึ่งทางยกที่3บังไว้อีก โรเบิร์ตพยายามใช้อาวุธทุกอย่างเท่าที่มีครับ ฝึกซ้อมมาเท่าไหร่นำมาใช้ให้หมด เตะซ้ายตีดการอีก ดูมวยเล็กๆก็สนุกครับคล่องแคล่วว่องไวต่างคนต่างแลกเตะก็แข้ง แกไม่หยุดจริงๆ โอ้โหก็ไปเจอสกัดด้วยเท้า ก็โยนเข่าอีก ก็มาถีบยันไว้ เบิ้ลด้วยแข้ง เป็นยังไงครับ โอ้โหโอ้โห มา แกเร่งเหลือเกินโรเบิร์ต พยายามออกอาวุธ เกาะไม่ติดนะครับ พยายามจะเข้าไปเกาะ เด็กอ้อไม่ได้ถูกอะไรหนักหนาแล้วครับแต่ว่าเสียจังหวะเตะเขาล้มเอง ผลก็ไปเลยโยนเข่า ล็อกแล้วขยม ตีไม่ถนัด ดูแล้วเอาเบียกล้มลงไป ขยมจะตีเขาละครับ เรานะต้องแกร่งจริงๆดันเข้าไปตามเข้าไป เอาตัวที่ไม่เป็นท่าเลยลูกนี้หงายออกมา ห่างไปนิดครับเตะสุดหมดยกที่3
ท่านผู้ชมครับก็ขอเชิญศิษย์เก่าและประชาชนทุกท่านร่วมทำบุญทอดผ้าป่าการศึกษาเพื่อซื้อที่ดินและพัฒนาการเรียนการสอนโรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณอำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาครครับในวันพรุ่งนี้ครับวันอาทิตย์ที่3ธันวาคมตั้งองค์ผ้าป่าเวลา 19 นาฬิกานะครับใครที่เป็นศิษย์เก่าก็อย่าลืมไปร่วมงานกันอีกงานหนึ่งครับ ศิษย์เก่าและประชาชนทุกท่านครับขอเชิญร่วมทำบุญทอดผ้าป่าการศึกษาเพื่อสร้างสำนักงานการฝ่ายปกครองและสร้างทางเดินประตูทางเข้าโรงเรียนนะครับที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการบางใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีในวันศุกร์ที่ 15 ธันวาคมครับ เวลา 10 นาฬิกาก็ ศิษย์เก่าแล้วก็ประชาชนพ่อแม่ผู้ปกครองก็ขอเชิญไปร่วมกันนะครับทอดผ้าป่าการศึกษาครับ
ยกที่4ศึกแก้มือก็ฝ่ายแดงพิสูจน์เล็กน้ำเงินโรเบิร์ต เดินเข้าไปตลอดนี่แหละครับ ออกอาวุธเข้าเป้าหมายบ้างไม่เข้าบ้าง โรเบิร์ตครับ นักชกจากสงขลา ส่วนทางพิสูจน์เล็กนั้นอยู่จังหวัดนครราชสีมา โรเบิร์ตล็อกไม่ได้ถูกเขาล็อกคนละปีกคนละข้าง สนธิดาพนันแยกออก ยังคงเดินหน้าต่อไป โยนติดหมดนะครับ ถ้าได้พิสูจน์เล็กนั้นบังไว้ได้ดีจะได้เหลี่ยมมวย เก็บอาวุธของคู่ต่อสู้ได้ ตอนนี้ล็อกครับล็อกตี ล็อกกันคนละข้างครับ ล็อกคนละปีก กรรมการแยกออกไปอีก ก็ คาดการณ์ล่วงหน้าได้เลยครับ ธนาโรเบิร์ตต้องเดินตลอด เพราะว่าหมายมั่นปั้นมือที่จะล้างแค้นเอาชนะให้ได้ โดดเตะเข้าไป บังได้สวยทีเดียวทางด้านของ พิสูจน์เล็ก เตะสูง อาวุธไม่รุนแรงแต่ว่าออกได้คล่องแคล่วว่องไวทั้งคู่ครับ อายมอย่างนี้ก็หาจังหวะ เรียกว่าลองกำลังภายในกัน โอ้ ยังคงเดินครับ เข้าไปก็ถูกถีบยัน ยกนี้เป็นยกที่ 4นะครับปลายยกที่ 4วันนี้ ตั้งรับตลอดครับทางด้านของพิสูจน์เล็ก นักชกจากเมืองยะโบ เข้ามาถีบยันเข้าไว้ แม่ทางโรเบิร์ตนั้น วิ่งเข้าไปตะครุบเลยแต่ว่าทำอะไรไม่สู้จะถนัด หมดยกที่ 4ยังมีเวลาอีก3 นาทีที่จะเปิดโอกาสให้โรเบิร์ต ส.กิติชัยนั้นแก้มือนะครับ ขอเชิญร่วมงานพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างโรงเรียนหลังใหม่ณโรงเรียนบ้านกระทุ่มล้มและโรงเรียนบ้านเพลินวัฒนาถนนพุทธมณฑลสาย 4ตำบลกระทุ่มล้มอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมอาทิตย์ที่3 ธันวาคมก็ 8 นาฬิกาเชิญผู้มีเกียรติที่พิธีนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธาน ก็จะมีการบริจาคเงินค่าก่อสร้าง โดยคุณจรีพรเดชเทพพดุงพรครับ 12 ล้านบาทครับไม่ได้ใช้เงินในส่วนราชการใดๆทั้งสิ้นโดยการประสานงานของกำนันแสงเฉลียวศรีพึ่งกำนันแหนทองคำตำบลกระทุ่มล้มนะครับก็ขอเชิญไปเป็นเกียรติโดยพร้อมกันครับ ติดตามชมยกที่ 5 ยกสุดท้ายของศึกแก้มือ ระหว่างโรเบิร์ต ส.กิติชัยซึ่งเคยพ่ายมานะครับกับผู้ชนะครั้งที่แล้วพิสูจน์เล็กป.ปรีชาครับ เดินเข้าหานั่นนะครับคือโรเบิร์ต พิสูจน์เล็กนั้นตั้งรับ เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ยกแรกแล้ว มาแกตั้งรับได้เหนียวแน่นครับหัดรัดกุม เดินงดเข้าไป สายคำจะยิงขวาสั้นไปหน่อย ทางพิสูจน์เล็กนั้นถอยออกห่างครับ ต้องวิ่ง โรเบิร์ตต้องวิ่งเข้าหาเลย แต่ถ้าวิ่งเข้าไปเนี่ยไม่มีหลักบางทีก็แย่เหมือนกัน พอเข้าในก็รัดไว้แน่นครับไม่ยอมให้ โรเบิร์ตได้ใช้เข่าเลย การกาดแน่นจริงๆทางด้านของพิสูจน์เล็ก หมัดคล่อม เตะก็ติด สาวครับ 1-2 ถูกล็อกอย่างเงี้ยทำอะไรไม่ถนัด ยกนี้เป็นยกสุดท้ายครับ เดินจริงๆเหมือนกันทางด้านของโรเบิร์ต ผ่านไปแล้วครึ่งยก ก็ไม่มีหยุดเหมือนกันครับแต่ว่า อาวุธทั้งคู่นั้นไม่ค่อยจะเข้าเป้าหมาย ติดกาดกันทั้งหมด ปีกลองก็เร่งปลายยกสุดท้ายครับ แหมสอยได้หมัด กาสอยปลายคาง ทางด้านของพิสูจน์เล็กนั้นค้ำยันไว้ ไม่ปะทะด้วยตอนนี้ ทั้งคู่นั้นก็บังชาดีเหลือเกินนะครับยกสุดท้ายยังได้เต้นได้คล่องแคล่วว่องไว เทียบยัน ดูมวยเล็กๆก็สนุกครับต่อยกันคล่องแคล่วว่องไวกันดี ถึงไม่จะไม่หนักหน่วงก็ตาม <laughs> เข้า มาลูกนี้เสียหายเยอะ เทียบยันล้มไม่เป็นท่าเลยครับอย่างนี้ จะแก้มือสำเร็จหรือไม่เดี๋ยวกรรมการครับ กรรมการ3ท่านให้คะแนนข้างเวทีก็มีกรรมการจิรศักดิ์แสงจำรัดธนพัฒน์เสือแก้วและประสิทธิ์เสือแก้วครับ หมดยกสุดท้าย กรรมการสนธยาแพลนัน รวมคะแนนจากกรรมการทั้ง3ท่าน แล้วก็ชูมือให้กับฝ่ายแดงครับพิสูจน์เล็กป.ปรีชาเป็นฝ่ายชนะกันโรเบิร์ต ส.กิตติชัยไปอีกครั้งเป็นครั้งที่2ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG